You are listening to BANNITI Podcast.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่ยุทธในรายการ BANNITI Podcast นะครับสำหรับ EP นี้มาชวนพูดคุยกันเกี่ยวกับหมวดวิชาศึกษาทั่วไป RAM XXXX นะครับ หมวดวิชา RM เนี่ยนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นกลุ่มวิชาที่เจ้าปัญหาเลยนะครับเป็นหมวดวิชาเจ้าปัญหาเพราะอะไรเพราะว่า 1 หลักๆคือตำราไม่มีเป็นวิชาใหม่แต่ว่าไม่มีตำราให้อ่านจะมีลักษณะก็คือเป็นไฟล์เอกสารให้ดาวน์โหลดซึ่งหายากมากนะครับกว่าจะหาเจอแล้วมีข้อจำกัดเยอะนะครับในการเปิดบางไฟล์ก็เปิดไม่ได้บางไฟล์ต้องล็อกอินด้วย RU Mail ดาวน์โหลดเอกสารยุ่งยากมากเพราะฉะนั้นน้องๆที่เข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ ต้องเจอส่วนใหญ่ 8 7 80 90% ของน้องๆที่สมัครเข้ามาจะต้องเจอวิชา RAM ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะแต่วันนี้นะครับพี่ยุทธก็มีอัศวินม้าขาวนะครับมาช่วยเพราะตอนนี้ใกล้ถึงเวลาสอบแล้วใช่ไหมครับใกล้ถึงกำหนดการสอบประจำภาค 1/67 เหลืออีกเวลาประมาณสัก40กว่าวันเท่านั้นเองนะครับวันนี้เลย มีแนะนำชีตข้อสอบนะครับสำหรับกลุ่มวิชา RM นะครับแนะนำเลยให้จัดหาชีตข้อสอบเก่ามาฝึกหัดทำนะครับตอนนี้พี่ยุทธก็ได้ รวบรวมนะครับชีตชุดที่ ดีที่สุดนะครับสำนักที่ดีที่สุดของแต่ละวิชานะครับนะรวบรวมมาไว้ให้กับพวกเรานะครับนะวิชา RM นี้ชีตตัวไหนดีที่สุดอัปเดตล่าสุดพี่ยุทธก็รวบรวมมาไว้ให้นะครับสามารถหาซื้อจัดหาซื้อกันได้แล้วนะครับนะโดย ก็มี2ช่องทางนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับช่องทางแรกก็สั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์นะครับ bookstore 207 bookstore นะครับ .lnwshop.com นะครับก็ search ได้เลยนะ207 bookstore .lnwshop.com นะครับแล้วก็ไปเลือกรายการแล้วก็ชำระเงินได้เลยก็จะจัดส่งไปนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งก็สั่งซื้อผ่านทาง LINE แอดของ BANNITI ก็ได้นะครับนะพิมพ์รหัสวิชา RM ที่ต้องการสั่งซื้อชีตข้อสอบนะครับมาได้เลยบอกพี่ยุทธต้องอยากจะได้ชีตข้อสอบวิชา RM นี้นะครับก็เดี๋ยวพี่ยุทธทำรายการนะครับแล้วก็แจ้งจำนวนเงินให้ชำระเงินก็หลังจากนั้นก็จัดส่งให้นะครับก็ใกล้จะสอบแล้วเหลือ40กว่าวันก็อย่างน้อยเนี่ยสักต้นเดือนหน้าเนี่ยควรจะมีชีตมาฝึกทบทวนก่อนสอบได้แล้วนะครับและพิเศษนะครับสำหรับทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็น207 Bookstore กับ LINE แอดของ BANNITI นะครับสั่งซื้อวันนี้ถึงวันที่25กันยายนนี้นะครับทุกรายการจัดส่งฟรีนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ จ่ายแต่ค่าชีตอย่างเดียวนะครับค่าจัดส่งไม่ต้องเสียเพิ่มค่าแพคเกจจิ้งอะไรไม่มีนะครับก็จะส่งให้ฟรีทั้ง2ช่องทางนะหาซื้อมาได้นะครับทีนี้ก็มาดูกันสักนิดนึงนะครับสำหรับกลุ่มวิชา RM นะครับ วิชานี้ทำไมถึงเป็นวิชาที่เจ้าปัญหานิดนึงก็เพราะว่าเหมือนที่บอกครับ RAM เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเนี่ยเป็นวิชาน้องใหม่ คือถ้าถามเด็กรามสมัยก่อนเนี่ยจะไม่รู้จักนะครับมีวิชาเดียวถ้าสมัยก่อนนะคือ RU 100 หรือ RAM 1000 แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับนะ RM เป็นหมวดวิชาที่นักศึกษาปีหนึ่งเข้ามาจะต้องเรียน ถ้าเป็นเด็กรามสมัยก่อนจะคุ้นเคยเช่น IS 103 การใช้ห้องสมุดPSY 1001 จิตวิทยา สังคมวิทยา SOC ECO อะไรพวกนี้นะครับ HIS 1อันเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเพราะตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมารหัส 65 ปัจจุบันนี้เราคือรหัส 67 ใช่ไหมครับ น้องใหม่ล่าสุดนี่คือรหัส 67 ย้อนไป 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เอง <coughs> ปีการศึกษา 2565 เป็นปีที่ นักศึกษาใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ ช็อกเลยนะครับ เพราะว่ามาเจอกลุ่มวิชาที่มีการเปลี่ยนแปลงคือ RM กลุ่มวิชาศึกษาทั่วไปของเด็กปีหนึ่งเนี่ยนะครับ มาเจอปุ๊บที่ต้องบอกว่าช็อกเพราะว่าเป็นกลุ่มวิชาใหม่แต่ตำราไม่มีให้หาซื้อ โอ้จ้าละวันเลยครับ และที่สำคัญเด็ก 6566 เนี่ยช่วงปี 2 ปีแรกเนี่ยลำบากด้วย นอกจากไม่มีตำราแล้วชีตแดงหรือชีตหน้ารามเนี่ยที่พูดกันตรงๆว่าเด็กรามแต่ไหนแต่ไรมาถ้าเป็นกลุ่มวิชาพื้นฐานส่วนใหญ่ก็จะไปหาซื้อชีตมาอ่าน ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือหรอก หาซื้อชีตแนวข้อสอบเก่ามาอ่านทีนี้พอเขาเปลี่ยนใหม่ปี 65 ปี 66 ก็ไม่มีชีตขาย ตัวอย่างข้อสอบก็ไม่มีโอ้โหนะครับตกกันละเนระนาดนะเพราะว่าคงมีเวลาน้อยในการอ่านตำรับตำราเอกสารของท่านอาจารย์นะเพราะว่ามันไม่เป็นรูปเล่มด้วยแล้วก็มันเป็นลักษณะไฟล์ซึ่งอ่านยากนะครับแต่ตอนนี้ปี 67 ก็ค่อนข้างพร้อมแล้วนะก็ถือว่ารุ่นเราเนี่ยรุ่นรหัส 67 เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่โอเคแล้วเริ่มลงตัวทุกวิชาที่เป็น RM เนี่ยนะก็จะมีชีตที่ออกมาจำหน่ายแล้วหน้ารามนะแต่มันมีเยอะมากนะครับต้องหาดูให้ดีบางเจ้าก็ไม่มีคุณภาพครับมั่วเอา นะครับ ขายตั้งแพงเปิดมาข้างในไม่มีอะไรเลยและอ่านยากนะครับแต่ ที่พิยุทธรวบรวมมาให้นะครับสำหรับ ในส่วนของที่รวบรวมมาให้ทั้งช่องทาง 207 Bookstore แล้วก็สั่งซื้อผ่านทาง LINE แอดเนี่ยพิยุทธคัดมาแล้วนะครับว่าวิชา RAM รหัสนี้ชีตตัวนี้ดีที่สุดของที่นี่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในการสั่งซื้อผ่าน 207 Bookstore หรือ LINE แอดบ้านนิตินะครับไม่ว่าจะเป็นวิชา RM อะไรชีตอัปเดตและ ดีที่สุดที่มีจำหน่ายนะครับนะและที่สำคัญวันนี้ถึง 25 จัดส่งฟรีนะครับก็หาซื้อกันมาได้ และวิชา RM เนี่ยก็เด็กปี 1 ต้องเข้ามาเจอครับ จริงๆมันมีประมาณ 18 วิชาในส่วนภูมิภาคนะมีทั้งหมด 18 วิชา RM เนี่ยนะครับนะ แต่ว่าแต่ละคณะจะเรียนประมาณ 10 วิชานะครับนิติเรียนไป 10 บริหารเรียนไป 10รัฐศาสตร์เรียน 10บาง RM บางตัวอาจจะเรียนทั้ง 3 คณะ บางตัวเรียนแต่บริหารบางตัวอะไรอย่างเงี้ยผสมผสมกันไป แต่ถ้าเป็นพี่ๆปวส สมัครด้วยวุฒิปวสกับปตรีอันนี้จะไม่ได้เรียนเพราะว่าในส่วนของวิชา RM เนี่ยผู้สมัครด้วยวุฒิปวสปตรีจะได้รับสิทธิเทียบโอนคือไม่ต้องเรียนใช่ไหมครับยกเว้นปวสที่สมัครรัฐศาสตร์คณะรัฐศาสตร์อันนี้เหลือ RM ต้องเรียนรู้สึกจะ4ตัว4วิชานะแต่น้องๆ Pre-Degree สมัครด้วยวุฒิม.3 น้องๆพี่ๆปตรีปกติที่สมัครด้วยวุฒิม.6 กศนม.6 อันเนี้ยต้องเรียน RM เต็มทั้ง10ตัวนะครับเพราะฉะนั้นวิชานี้ก็แนะนำครับแนะนำว่า หาซื้อชีตข้อสอบมาอ่านดีกว่ายิ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสัก40กว่าวันแค่นั้นเองนะครับช่วยเราได้มากสำหรับวิชา RM ก็อ่านชีตทบทวนไปแล้วก็เหลือเวลาไปอ่านตำรับตำราฟังบรรยายในวิชาหลักนี่ กฎหมายนะครับหรือว่ารัฐศาสตร์หรือว่าบริหารนะครับเพราะว่าตัววิชาหลักตัวแรกๆก็อาจจะต้องใช้ทักษะในการอ่านหนังสือทบทวนนิดนึงแล้วก็พวกข้อสอบอะไรนะครับก็หาซื้อมาได้เหมือนกันนะครับก็ ในส่วนของวิชาอื่นๆถ้าต้องการ หาซื้อเพิ่มเติมเนี่ยในรหัสอื่นก็ทักทายมาสอบถามผ่านทาง LINE แอดได้นะครับเดี๋ยวพี่ยุทธจะดูข้อมูลให้นะโอเคสำหรับวันนี้ในส่วนของการแนะนำกลุ่มวิชา RAM ก็เอาไว้แค่นี้หากมีข้อสงสัยสิ่งใดเพิ่มเติมก็สอบถามพี่ยุทธผ่านทาง LINE แอดของบ้านทิติได้นะครับตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับประมาณ40กว่าวันก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับจัดหาข้อมูลเตรียมอะไรมาให้เรียบร้อยในเดือนสุดท้ายเดือนตุลาเราจะได้ลุยกันอย่างเต็มที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับตั้งใจอ่านหนังสือนะครับสวัสดีครับ